Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมวันนี้มาแบบตื่นเต้นนะครับ หลังจากที่เรารู้สึกหดเหี่ยวหอหูเฮ้อเฮ้อหดหูหอเหี่ยวกันมานานนะจ๊ะ คือมันเหนื่อยๆครับ ก็เลยแบบคลิปก็เลยดูไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ช่วงนี้งานเยอะเยอะตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้นะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับ เยอะข้ามปีกันเลยทีเดียวเอาละวันนี้มารีวิวอะไร ก็ วันนี้จะมารีวิวไอเนี่ยไอศูนย์กิจกรรมบ้าบออะไรเนี่ยนะครับก็ศูนย์กิจกรรมเนี่ยคงไม่ได้รีวิวชั้นหนังสือนะครับแล้วก็ไม่ได้รีวิวตู้เก็บของ แล้วก็ไม่ได้รีวิวหน่วยผลิตอ่ะไอหาแล้วมึงจะมารีวิวอะไรวะเราก็จะมารีวิวศูนย์รีไซเคิลเนี่ยครับผมอ้าวมีอะไรให้รีวิวอีกแล้วพี่แบงค์นะครับ ก็คืองี้ครับมันมีคำถามครับผมเอ้ยว่าไอหาเอ้ยรีวิวอ่ะไม่ใช่รีวิวทุยนะ ละเราจะรีไซเคิลอะไรดีวะ นี่เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับ ก็จะต้องถามครับว่า จะรีไซเคิลอะไรดีล่ะนะครับ เอาล่ะ ผมก็พูดถึงการรีไซเคิลก่อนนะครับ ว่าการรีไซเคิลเนี่ยเราก็จะได้อีผงเนี่ยนะครับผงวิเศษตาลงชูชีพเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอเขาเรียกอะไรวะไอ อะไรไอหลอดเหลืองๆเนี่ยนะสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ ผมก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วเอาล่ะ ทีนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราเอาไอ้ของกระจอกกระจอกเนี่ยนะครับ อย่างไอเนี้ยเนี่ยนะครับสายรัดข้อมือกะโหลกกะลาปลากระป๋องเนี่ยนะครับ เอามาล้างเนี่ยครับมันก็จะได้ผงเขียวกันนี่ใช่ไหมทีนี้ เราจะล้างแล้วมันได้เนี่ย มันก็จะไม่ได้ไอ้คริสตัลข้างบนใช่ไหม ทีนี้แล้วมันล้างทีหนึ่งมันได้เยอะไหมนะครับ ก็ความจริงแล้วล้างอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าอัตราส่วนของการได้เนี่ยมันต่างกันเว้ย เอ๊ะไม่เข้าใจพี่แบงค์อัตราส่วนการได้มันต่างกันยังไง เช่นสมมุตินะครับ ผมล้างไอ้นี่ไอ้ข้อมือเนี่ยนะครับ ผมล้างข้อมือกับล้างอันเนี้ย นะครับ อัตราส่วนที่ได้เนี่ยมันจะต่างกัน แล้วดูนะมันใช้ถุงรีไซเคิล3ถุงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะครับว่ามันได้ต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวล้างไอ้ผ้าพันคอกะโหลกกะลานี้ก่อนนะครับ สลายตัวครับเปี้ยง มันจะได้ผงเวทมนต์36 และนั่น18 ใช่ไหม แล้วดูอันนี้นี่ได้เท่าไหร่ สลายตัวเปี้ยง เห็นไหมครับ อันนึงได้ผงเวทมนต์น้อยกว่าอีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ จาก 36 กับ 18 กลายเป็น 14 กับ 23เพราะฉะนั้นอัตราส่วนมันต่างกันแน่นอนครับ ผมขึ้นอยู่กับว่าเราไปล้างอะไร แต่สิ่งที่เราต้องการนะครับ แน่นอนครับ คงไม่ได้ต้องการไอ้ผงวิเศษกับไอ้นี่หรอกนะครับ เพราะว่ามันไปทำงานได้ เราต้องการไอ้คริสตัลกะโหลกกะลาข้างบนเนี่ยนะครับ ทีนี้คริสตัลเนี่ยมันจะเริ่มล้างได้จากอะไรนะครับผมก็จะพาไปดูไอ้ของเขียวนี่ก็ยังล้างได้อะไร เดี๋ยวผมล้างให้ดู2อันนะครับอ่ะอันนี้ อันนี้กับอันนี้อันนี้ได้คริสตัลอย่างเดียวเห็นไหมครับน่าล้างไหมน่าล้างไหมนี่แต่ละอันนะครับมันจะมี ตั้งแต่ของเขียวขึ้นมานะครับมันจะเริ่มมีล้างได้คริสตัลบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกดดูครับว่าอะไรล้างได้คริสตัลอันนี้ใช้แค่6เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวเราจะใช้6ใช้5เห็นไหมถ้าเป็นของดีหน่อยก็จะใช้5ใช้6นี่อันนี้เห็นไหมครับสองอันนี้ได้คริสตัลนะครับบางคนไม่รู้บอกเฮ้ยของเขียวไม่มีคริสตัลมีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะล้างให้ดูครับ2อันนี้ได้คริสตัลต่างกันไหมนะครับทั้งที่ใช้6ถุงเหมือนกันอ่ะสลายตัวก่อนครับเปี้ยง ได้1เห็นไหมครับอันนี้แหละครับ เปี้ยง อ้าวเฮีย มองไม่เห็นเลย เอาใหม่ก็ได้วะโถ่เอ้ยดันติด critical หลายตัวเปี้ยงได้1เหมือนกันเห็นไหมครับแล้วถามว่าอะไรมันได้1เหมือนกันแล้ว มันจะล้างอันไหนดีล่ะพี่แบงค์ ก็แล้วแต่คุณมึงเลยครับมันได้1เหมือนกันก็แสดงว่ามันเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นผงแบบนี้นะครับมันได้ไม่เท่ากันแน่นะครับถ้าไหนที่มันเป็นผงเพียวๆนี่แบบนี้เพียวๆมันจะได้เยอะนะผมลองล้างดูปุ๊บ เอาเสือกบังกูอีกกี่บ้า อึ๊บได้86เห็นไหมนะครับเราจะใช้6นะครับซึ่งถามว่าใช้6ผงเนี่ยแล้วได้ถึง86อ่ะกับไออันตะกี้ที่ผมล้างได้18กับ23รวมกัน2อันน่ะยังไม่ถึง80เลยนะเพราะฉะนั้นครับของเขียวล้างได้ดีกว่านะครับซึ่งเราก็คงจะไม่ล้างกันหรอกนะครับก็มาติ๊กติ๊กดูแล้วกันนะของเขียวผมคงไม่ล้างให้ดูเยอะนะครับเนี่ยแต่ละอันได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับไปลองล้างกันนี่ครับอันนี้ก็ได้คริสตัลครับหมายความว่า อันนี้ได้แน่ๆ1อย่างละ1ชิ้นละ1ชิ้นละ1นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราล้างสัก100ชิ้นมันก็จะได้600คริสตัลนั่นแน่ น่าสนใจใช่ไหมล่ะถ้าล้างไอ้เขียวๆเนี่ยนะครับก็คืออีดินสอเนี่ยนะครับกับอีไม้บรรทัดกับไอ้นี่นะครับ100ชิ้นก็ได้600คริสตัล แล้วดูนะใหญ่สุดผมสามารถล้างได้เห็นไหมครับใช้แค่660เองเอ้ยยะ คุ้มไหม คุ้มสิครับนะ เอ้ยไม่ใช่ได้ ผมนี่ม่วนได้100คริสตัลไม่ใช่ได้600แม่งขายหน้าเลยกูนะฮะก็100คริสตัลกับ600ผมว่าคุ้มอยู่นะครับและได้ชัวร์ๆด้วยนะอันนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณจะต้อง ลองมาล้างกันดูแล้วครับเอาล่ะต่อไปครับนี่ ผมกดให้ดูนะครับคุณก็มาลองกดดูเอานะครับนี่ครับของเขียวไม่ใช่กระจกกระโหลกกะลากระจอกอย่างเดียวนะครับมันได้นี่อันนี้ได้3อันเลยเห็นไหม ดูนะครับแล้วนี่ใช้12อ่ะแสดงว่ามันโหดเห็นไหมมันใช้12นะครับ ถ้าอันนี้นี่ไม่มีเห็นไหมครับก็ใช้12เหมือนกันแสดงว่าจะได้ผงอะไรนี่เยอะนะเอาลองใช้ดูก็ได้ปุ๊บ53กับ100เห็นไหมยิ่งของดีก็ยิ่งล้างคุ้มครับบอกเลยครับมันอัตราส่วนของการใช้ถุงรีไซเคิลมันก็ต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ครับดูนะครับ ปึ๊บติดคีนะครับนี่200กว่าเลยครับแล้วยังติดคีด้วยครับแสดงว่าผงเวทมนต์ถ้าล้างไอ้มงกุฎนี้ได้เยอะครับส่วนพลังงานเวทมนต์ที่เป็นคริสตัลเนี่ยนะครับได้แค่1ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มกับคริสตัลนะครับแต่ว่าไปคุ้มกับอะไรผงเขียวนี่ไงได้ตั้งเยอะแล้วถามว่าถ้าล้างอีกทีมันจะได้เท่าเดิมไหมได้เท่าเดิมครับเพราะว่ามันล็อกไว้แล้วนะครับแต่ละอันเอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงของฟ้ามั้งครับ เฮ้ยมันมีของเขียวแทรกอยู่ตรงนี้แสดงว่าของดีใช่ไหมเนี่ยไหนแอบดูอ๋อ7เองกะโหลกว่าแต่7แล้วได้คริสตัลด้วยเว้ย ได้ผงเขียวด้วยได้คริสตัลด้วยแสดงว่าเฮ้ยน่าเล่นอยู่นะครับน่าเล่นอยู่นะครับอันนี้11แสดงว่าได้ผงเยอะอ่ะเดี๋ยวผมลองล้างอันนี้ดูครับสลายตัวครับถุงเท้าปึ๊บ เอาได้เท่าไหร่เราไม่รู้เลยนะ เป็นร้อยเหมือนกันมั้งนะ ก็ได้ผงเวทมนต์1นะครับเฮ้ยอันนี้น่าล้างน่าล้างน่าล้างนะไม่ใช่น่าล้างน่าสลาย เอาล่ะเรามาพูดถึงของฟ้ากันบ้างครับ ของฟ้าเนี่ยแต่ละคนก็มีเยอะแยะนะครับก็จะมีอันนี้ครับนี่ของฟ้าครับดูดิ ก็จะได้นี่อันนี้ก็เริ่มได้คริสตัลนะครับเรามาดูซิว่าถ้าไออันที่ได้คริสตัลได้กี่อันนะครับใช้การสลายตั้ง37เนี่ยถือว่าเยอะนะครับปุ๊บผมสลายครับ มันอันนี้มันเป็นหนักเรื่องไอ้นี่ครับมันเป็นหนักผงสารละลายเวทมนต์เนี่ยครับสารละลายเวทมนต์นะครับไม่ใช่ผงเวทมนต์นะแล้วก็ได้คริสตัลแค่1ครับ แล้วคริสตัลคูณ2ผมก็นี่ไปแต่ว่ามันบางอยู่ตัวเลขนี่เป็นหลักพันหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ ล้าง37ครับผมลองล้างดูครับปุ๊บ ได้260เห็นไหมครับไปหนักทางผงเวทมนต์มากกว่าสารละลายนะครับแล้วได้พลังเวทตั้ง4แน่นะครับแต่4อันเนี่ยนะครับ6 4 24 4 6 24ถ้าสมมติเราไปล้างอันนั้นนะ จะใช้ถุงรีไซเคิลน่ะ แค่24เท่านั้นถ้าเป็นไปล้างไอ อันกะโหลกกะลาไอไม้บรรทัดอะไรพวกนี้นะ จะใช้แค่24แต่อันนี้ใช้ถึง37นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดแล้วล่ะว่ามันคุ้มกับเราไหมนะครับนี่พูดถ้าลักษณะอย่างนี้ใช้34แต่ได้2อันเงี้ยนะครับเราก็ไม่รู้ครับว่ามันเป็นไงเอาไปล้างเลยครับปุ๊บ ได้พลังงานเวท2ครับผมว่าไม่คุ้มแบบนี้เพราะว่าได้สารละลายเวทมนต์นะครับเราเป้าหมายของเราคือคริสตัลตรงนี้นะครับ อันนี้ล่ะได้ไหมนะครับของฟ้าเดี๋ยวผมพาไปดูทีละอันแล้วกันอันนี้ ได้สารละลายผมจะไม่นี่นะอันนี้ผมล้างไปแล้วนะครับล้างไปแล้วไอ้ สลายไปแล้วนะครับอันนี้ได้1แต่บางคนสงสัยเฮ้ยอันนี้น่าจะได้เยอะใช้24เองดูซิว่าได้เท่าไหร่ผงเขียวปุ๊บได้590นะครับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ครับ กีตาร์ครับ ได้258 376ได้เยอะครับแล้วก็คริสตัลได้น้อยครับ อันนี้ไม่ได้คริสตัลผมไม่ล้างนะครับไม่ นี่นะครับ101ดูครับ34ครับ ได้ผงเวทมนต์1ครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ถุงเท้ารู้สึกทำไปแล้วมั้ง อันนี้เดี๋ยว28นะครับดูนะครับ ปึ๊บได้1เหมือนกันครับ อันนี้เป็น85ครับสลายดูครับ ปึ๊บได้3เลยไอ้ยะแต่ใช้ถึง42นะครับซึ่งผมว่าก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ ทางที่ดีนะครับถ้าคุณต้องการที่จะได้ไอ้คริสตัลเนี่ยนะครับคุณควรจะเลือกอันที่มันเป็นคริสตัลเพียวๆครับเดี๋ยวเราไปดูครับอันไหนเป็นคริสตัลเพียวๆอีกบ้าง อย่างนี้ก็พอลุ้นนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ล้างของฟ้านะครับดูลูกบอลครับว่า68ได้เท่าไหร่นะครับได้ใช้ตั้ง68ถุงเลยนะเว้ย มันน่าจะได้เยอะนะครับ ได้3เองครับไม่คุ้มครับเดี๋ยวเราก็ไล่ไปเรื่อยๆครับว่าอะไรคุ้มที่สุดครับ อันนี้เลยครับสงสัยจะคุ้มครับ84ครับแต่ว่ามันมีอย่างอื่นปนด้วยผมว่าอาจจะได้น้อยนะลองดูด้วยนะครับ84ครับปึ๊บ โอ้โหได้นะเป็นพันเลยได้4ครับก็ไม่คุ้มนะครับได้4อันนี้77ใช้58มัน3อันนะครับมันก็มักจะไม่คุ้มนะผมไม่ล้างให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ ลองแหวนนี่กัน37ปึ๊บ เสือคิดที่เข้าอีกได้ทีละ1ครับผมเห็นอยู่นะครับ แค่1หรือ4นี่แหละนะครับก็ยังไม่คุ้มครับ มาถึงอันนี้แล้วครับกล่องดินสอเฮ้ยอะไรที่มันเป็นอุปกรณ์การเรียนนี่มันมักจะดีเสมอนะเว้ยคลิปนี้สงสัยจะยาวนะครับดูครับสลายได้เท่าไหร่ครับ ปึ๊บ ได้4อันนะครับแต่ใช้ถึงเท่าไหร่78ถุงครับไอ้เหี้ยกระจอกมาก <laughs> ไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มจริงๆครับ78ถุงนะครับบางคนบอกโอ้ยมันได้แต่คริสตัลน่าจะได้เยอะนะครับผมว่าไปล้างไอ้ เนี่ย แม่ง work 100อันก็ได้100ถุงใช้แค่600เองเห็นเปล่า เพราะฉะนั้นไปเปิดตู้เขียวมาล้างกันนะครับนี่อันนี้ ไม่เอาเว้ย อันนี้ได้อะไร ผมไล่ไปเรื่อยๆครับอ่ะเดี๋ยวลองล้างชุดนี้ดูครับ ปึ๊บได้2ครับไม่คุ้มเห็นไหมครับรู้สึกว่าของฟ้าเริ่มจะเป็นไงแล้วไม่คุ้มแล้วนะเนี่ยนะนี่ขนาดเป็นได้เพียวๆยังไม่คุ้มเลยนะครับอัตราส่วนของมันนะไม่ไหวนะครับ ผมล้างไปแล้วหลายอันไอ้ผม <laughs> สลายไปแล้วหลายอันนะครับ กล่องดินสอก็สลายแล้ว ปืนสลายยังไม่ได้สลายแต่ว่ามันไม่ค่อยดีครับอันนี้84อ่ะไล่ไปไล่ไปอันนี้พัดครับพัดของเบ้งครับเดี๋ยวเราลองล้างพัดของเบ้งปกติผมล้างไอ้หน้ากากเนี่ยนะแต่ว่าเป็นเศษของมันนะครับเดี๋ยวดูพัดของเบ้งนะครับใช้53สลายได้เท่าไหร่ครับปึ้ม สลายได้แค่1เองครับไม่คุ้มเลยครับ มาดูปืนแกตลิงครับผมก็เคยล้างตัวนี้นะครับแต่ว่าเป็นเศษของมันนะครับจะได้ดีมากกว่านะครับลองดู84ครับผมล้างครับปึ๊บ ได้4นะครับก็ไม่คุ้มครับ สรุปแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครคุ้มกว่าอะไร ไม้บรรทัดดิสัตว์ไม้บรรทัดคุ้มที่สุดเอามาดูหน้ากากแก๊สครับใช้68นะครับ ปึ้ม อ้าวมองไม่เห็นเลยปะโท รู้สึกจะได้5มั้งอะไรผมสลายใหม่ ปึ๊บได้4ครับไม่คุ้มเห็นไหมบางคนบอกเฮ้ยไม่เหมือนจะคุ้มมันกลายเป็นไม่คุ้มไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้รู้สึกว่าของฟ้าจะเป็นไงครับไม่คุ้มสำหรับการล้างใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมล้างกันดั้มอีกตัวครับ ปึ๊บได้แค่2ไม่คุ้ม เรากำลังจะได้ข้อสรุปนะครับ ทีนี้ของม่วงครับผมว่าคุณคงไม่บ้าล้างครับแต่บางอันมันดีนะเว้ยล่ะเดี๋ยวพาไปดูอันที่มันน่าจะดีกว่าครับนี่ครับ เดี๋ยวลองล้างถุงหอมดูก็ได้นะใช้ทั้ง196เนี่ยมันน่าจะได้คริสตัลเยอะใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมัน สลายใช่ไหมพอเป็นของม่วงมันจะถามครับยืนยันครับปึ้ง ได้10คริสตัลครับคุ้มไหม ไม่คุ้มเพราะว่าล้างอันนั้น60ถุงเนี่ยได้ถึง60ถุงมันก็จะล้างได้10อันใช่ไหมก็ได้10คริสตัลนะครับแต่ใช้แค่60ถุงอันนั้นคุ้มกว่านะครับถ้าพูดถึงคริสตัลนะเพราะพวกเราคงต้องการคริสตัลอยู่แล้วแหละครับเพราะฉะนั้นของม่วงที่เรามาลองล้างๆกันดูเนี่ยเดี๋ยวผมลองอีต้นหอมโอ้ย294ครับ มันใช้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย294นะครับถ้า294มันน่าจะได้เยอะนะลองดูครับ ปึ้ง เสือกติด critical นะครับ มองไม่เห็นเลยครับโถชุยชีวิตนะครับ ล้างใหม่ก็ได้ว่าอึ๊บ เอาติดขี้อีก2ทีแล้วเนี่ย3อันแล้วจะหมดผงแล้วได้แค่8เองปะโทไม่คุ้มเลยครับได้แค่8เองนะครับ มีอะไรที่คนชอบเอามาก็มีไอ้กิลกาเมสเนี่ยครับ ดาบกิลกาเมสนะครับ400กว่านะครับผมบอกครับไม่คุ้มครับ แล้วก็มานี้ครับกรีฟซีดนะครับกรีฟซีดนี่ได้คริสตัลอย่างเดียวนะครับผมบอกอันอื่นไม่มีแล้วนะเห็นไหมไม่มีแล้วนะมาดูกรีฟซีดครับผมล้างนะครับ577ปึ้ง ของส้มครับได้60ครับ60ก็เท่ากับใช้นั่น60 ใบ6 6 36 360แต่นี่ใช้ตั้ง7 577ถามว่าอันนี้เทียบกับไม้บรรทัดอันนั้นแล้วไม้บรรทัดอันนั้นดีกว่าโขเลยครับอุ้ยตายแล้วกลายเป็นไม้บรรทัดดีที่สุดเลยนี่ ไอ้ยะกีฟซีดยังไม่เท่าไม้บรรทัดครับ เอาละ หมดไปสำหรับอุปกรณ์เต็มๆชิ้นนะครับทีนี้ ยังไม่มีใครดีกว่าไม้บรรทัดนะเว้ย ยังไม่มีใครดีกว่าไม้บรรทัดนะเว้ยเอาละดีไม่มีใครดีกว่าไม้บรรทัดทำไงดีเราก็ไปล้างไม้บรรทัดครับเอาละส่วนของพวกนี้ครับเนี่ยครับใช้แค่1เห็นไหมครับเพราะว่ามันเป็นแค่เศษแค่ใบเองเดี๋ยวผมลองล้างให้ดูครับใช้แค่1ถุงนี้นะครับมันได้เท่าไหร่ ได้ตั้ง6เนี่ย <laughs> ถุยเฮียกระจอกนะครับแต่ลองคิดดูครับถ้าสมมุติเราใช้6ถุงเหมือนกับไอ้ที่เราล้างอุปกรณ์เต็มๆข้างบนนะครับ6 6ก็6 6ก็36ใช่ไหมล้างอันนี้6ครั้งอะนะ6 6ก็36ได้36อันนะครับถือว่าเศษล้างได้คุ้มกว่า นั่นไง เรามาล้างเศษกันดีกว่านะครับเดี๋ยวดูครับอันนี้แล้วกันครับอันนี้ดูนะครับสลายอันนี้ใช้2เศษนะครับดูได้เท่าไหร่ครับนี่ได้แค่7ครับไอเฮียกระจอกว่ะ ดูอันนี้ครับใช้2เศษครับปุ๊บสลายตัวครับจุ้ย14เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับผมว่ามันโอเคกว่าเพราะฉะนั้นเราควรจะมาสลายเศษพวกนี้เอาครับเนี่ยครับเศษพวกนี้นะครับ ล้างแล้วได้ดีกว่าครับสลายแล้วได้ดีกว่านั่นเองนะครับดูกันดั้มครับกันดั้ม ไม่เอาดีกว่าเอาหน้ากากแก๊สดีกว่าผมชอบล้างหน้ากากแก๊สอันนี้นะครับสลายเสร็จแล้วมันได้เยอะนะครับได้ตั้ง5เนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดครับสลายครับ อันนี้ได้5แหละนะครับเดี๋ยวเราทำอีกทีก็ได้57นะครับได้5ผมก็หลงโง่มาตั้งนานครับมาทำคลิปเองเนี่ยแหละกูเพิ่งรู้ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยว่ามันกระจอกไอ้ฮารู้กูสาล้าง อันนี้ก็ได้เท่าไหร่54อึ๊บได้ มันชอบมาติดอะเอามาอีกที54ติดอีกแล้วติด critical ไม่ใช่มันไม่ดีนะมันก็ดีมันได้แค่4เห็นไหมครับ ในมวลหมู่พวกนี้นะครับไอ้หน้ากากแก๊สกับอันนี้รู้สึกจะดีที่สุดลองสลายดูครับเห็นไหมครับได้6ครับ อันนี้จะดีกว่าหน้ากากแก๊สใช้57เท่ากันแต่ได้ถึง6เห็นไหมครับได้ถึง6นะครับ57เท่ากันได้ถึง6แต่ถ้าเราไปล้างไม้บรรทัดอยากจะได้6อันเราก็ใช้แค่6 6 36เท่านั้นเองนะครับน้อยกว่า57นี่อีกอุ้ยยะ ได้เวลาแล้วล่ะครับพวกเราครับ เราควรจะไป ล้างไม้บรรทัดกันเถอะครับ <laughs> โห ผมอึ้งกับการสรุปผลของผมจริงๆเลยนะครับว่า เฮ้ยมันจริงเหรอวะ เอาดูเศษอันนี้ครับนี่ครับของม่วงครับ แต่พวกเศษพวกนี้นะถ้าเราสังเกตนะเราจะเห็นไหมมันไม่มีอันไหนที่ได้เป็นอะไร เป็นคริสตัลเพียวๆเลยนะครับแต่ก็ไม่สนใจแล้วครับมันไม่ได้คริสตัลเพียวๆมันก็ได้อย่างอื่นมาด้วยจริงป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นการได้อย่างอื่นมามันก็ดีใช่ไหมล่ะ ถ้ามันดีแล้ว ก็มาล้างเศษดีกว่าครับเพราะว่าเศษเนี่ยมันคุ้มกว่านั่นเองนะครับโอเคครับ พอผมรู้แล้วผมก็เลยอยากล้างเลยสิครับทีนี้ครับ ไม้บรรทัดอยู่ไหน ไม้บรรทัด กูล้างหมดเลยครับ91อันครับนี่ครับส่วนใหญ่สุดเลยครับปึ้งครับเผื่อแม่งติด critical นะมึงได้200เลยนะเว้ย ไม่ติดไอ้ทุเรศ อะไรอีกอันนะตะกี้นี้มีไม้บรรทัดกับอะไรนะ ไม่ใช่ดัมเบล อะไรล่ะ เป็นอุปกรณ์การเรียนอะ อ๋อกล่องดินสอวะ ดินสอ110นี่ครับใหญ่ที่สุดเลยครับผมล้างหมดเลยครับ ปึ้ง คูณ2ด้วยไงล่ะ600เลย เฮ้ยแจ่มมาก กูน่าทำคลิปนี้มานานแล้วนะแม่งไม่ทำสักที ไอ้พวกนี้ ไม่มีเลยเอาล่ะครับผมก็ น่าจะจบ การสลายแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนไปก็ขอไปสลาย ไอ้ตะกี้อะไรวะ สลายปืนมั้งไอ้ไม่ใช่ไม้ มันอยู่ข้างหน้ากากแก๊สอันนี้มั้ง เอ๊ะยังไม่ได้ทำอันนี้ให้ดูเลยเดี๋ยวเราสลายนี้ให้ดู57เนี่ย เสือกติดคีย์หมดเลยอีกกู อีกทีดิ4โอเคไม่ work อันนี้ดีที่สุดครับนี่ครับจำนวนสลายครับแต่มันก็ใช้เยอะนะผมก็ไม่กล้าสลายมากนะถ้าใหญ่ที่สุดผมได้18นะครับก็ใช้1,000 กว่านะเอาก็เอาวะนะได้100 กว่านะครับ พันกว่าจะได้100กว่านะครับสู้เมื่อกี้ไม่ได้ครับตอนนี้เลยกลายเป็น700เลยนะ คลิปนี้ช่วยพวกมึงได้เยอะนะครับมึงกรุณากดไลค์กูด้วยนะโอเคครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไปทำอะไรครับ <laughs> เราจะไปเปิดตู้เขียวหาไม้บรรทัดกันใช่ไหม <laughs> นั่นแหละที่ต้องการครับ หรือบางคนนะครับไม่ไปเปิดตู้เขียวครับไปนี่เลย ไปแม่ง เข้าด่านเลยไม้บรรทัดอยู่ไหนไม้บรรทัดอยู่ด่านไหนนี่ ด่านแรกเลยปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แค่6เองอะนะ เรา120ครั้งเราก็ได้น่าจะได้บรรทัดเยอะอยู่มั้ง <laughs> โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับทุกๆคนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยสำหรับคนทำนะครับก็ยังเพิ่งรู้เหมือนกูเพิ่งรู้นี่แหละเหี้ยว่าแม่งคุ้มโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.